CEO ของ Cardano นะครับนายชาลฮอว์กินสันก็ได้สัญญากับท่านผู้ชมแล้วนะ ว่าจะมีการเปิด Smart Contract ภายในสัปดาห์นี้นะครับ น่าจะสุดสัปดาห์นี้แหละ ฉะนั้นเปิดเร็วกว่านะครับ ตอนแรกรับเป็นเดือนกันยายน ตอนนี้กลับมาที่เดือนนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับสำหรับวันนี้นายชาลฮอว์กินสันนะครับก็ได้รับปากกับทางชุมชนและบรรดาสาวกต่างๆของ Cardano ว่าจะมีการเปิดนะครับ ภายในปลายสัปดาห์นี้นะครับ Smart Contract นั่นเอง ฉะนั้นเนื้อหาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปรับชมตัวข่าวด้วยกัน ในตัวข่าวนะครับนายชาลฮอว์กินสัน CEO ของ ไอ โอ เอช เค นะครับ หรือ Input Output ฮ่องกง ได้เผยกำหนดการเปิดสัญญาณ Smart Contract นะครับของ Cardano อย่างเป็นทางการว่าจะมีขึ้นในวันศุกร์นี้ ซึ่งการอัปเกรดดังกล่าวจะทำให้แฟนๆ ได้เหรียญ ADA ตกตะลึงไปตามๆกัน ฉะนั้นในคำพูดของชาวนะครับ ผ่านยูทูบเบอร์ของแกนะครับ เขาก็ได้บอกว่าเราได้มีการปรึกษากับหุ้นส่วนและคนอื่นๆ เป็นจำนวนมาก และดูเหมือนว่าเรากำลังดำเนินการเปิดตัวตามกำหนดในวันศุกร์นี้ ปัจจุบัน Cardano เพิ่งเข้าสู่เฟส Purpose นะครับ Alonzo Purpose ของการเปิดตัวของ Alonzo นั่นเอง ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่จะมีการเปิดตัว Hard Fork บนเครือข่ายของ Mainnet หลังจากผู้ที่ก่อตั้งได้มีการอัปเดตเรื่องราวที่ตื่นเต้นของ Cardano ไปว่าจะมีมาเร็วๆนี้ ที่หลายคนคาดการเอาไว้ว่าราคาของ ADA ดูเหมือนจะมีการดีดตัวพุ่งทันทีนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม วันที่ผ่านมาอ้างอิงจากข้อมูล Coin Market Cap นั่นเอง ฉะนั้น Cardano จะไปไกลขนาดไหน เราก็ต้องไปดูด้วยกันนะครับว่า Cardano จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ก็มีการเลื่อน Smart Contract มาแล้วนะครับ ซึ่งก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนหลายรอบนะครับ แล้วก็มีการปรับแล้วปรับอีกปรับหลายรอบ แต่ผมก็ยังมั่นใจนะครับ ในเรื่องของ ADA นะครับ แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของ อ่าระบบนิเวศนะครับ กับ Smart Contract เนี่ยมันเปิดตัวมาเร็วอะนะครับ แล้วมันเปิดแบบกระทันหันเลยนะ แบบว่าตั้งใจจะเปิดอะนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือเขาต้องการปิดเกม หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษีของคริปโตที่จะส่งผลให้ราคาของ เอ ดี เอ เนี่ยก็น่าจะมีปัญหาได้เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องไปดูกันนะครับว่า ทางชาวฮอกินสันนะครับ จะสามารถไฟไฟเหรียญ ADA Coin ให้สูงกว่านี้ได้ถึงขนาดไหนนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับช่วยกันที่จะ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ให้ความเห็นว่า ADA Coin คุณพอใจอยู่ที่ราคาไหนนะครับ อ่ะผมมีสามตัวเลือกนะครับ หนึ่ง คือ ทำจุดเดิมที่ แปดสิบ บาทนะครับ ประมาณ แปดสิบ บาทนะครับ กด หนึ่ง สอง คือคุณพอใจอยู่แค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สาม คือ คุณพอใจอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไป สามารถตอบข้อ สาม หรือกด สาม ได้หมด หนึ่ง สอง สาม คุณกดมาได้เลย แต่สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่า ช่องของเราจะมูลนะครับ และทำให้ท่านมูลไปด้วยกัน แต่ก่อนอื่นเราขอท่านนะครับผู้ชมที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และกด Subscribe นะครับ เรามีหลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blockdit YouTube Facebook นะครับ เรา Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถ เข้าไปได้เลย เพราะว่าในกลุ่มนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่มี การ communication ด้วยกันนะครับ พูดคุยวางแผนการลงทุนนะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ ได้เข้ามาร่วมกันนะครับ แล้วก็ ผมก็หวังว่านะครับ ช่องทางไลน์กลุ่มเนี่ยจะเป็นที่ สำหรับชุมชนของท่านนะครับ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่จะมีการพูดคุยในการลงทุนด้วยกันนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทักมาที่เพจที่เดียวนะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ แต่สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมก็หวังว่าท่านผู้ชม จะสามารถช่วยเหลือนะครับ เรานะครับ เราก็ขอบคุณทั้งหมด สอง สปอนเซอร์ด้วยกันนะครับ คือ Copycat และ Onson Copycat นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเหลือนะครับสำหรับ เรื่องของ การลงทุนนะครับ คุณสามารถเข้าไปลงทุนได้โดยผ่านทาง Copy Trade นะครับ หา Master Trader ที่เก่งๆได้ ร่วมลงทุนกับคริปโตไปด้วยกับเขานะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือ Onson นะครับ เป็น เอ ไอ Robot ถ้าท่านซื้อ เอ ไอ Robot ท่านก็จะสามารถได้เงินปันผลตามนั้น แต่สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่าน และเราหวังว่า ADA Coin จะ go to the moon ไปด้วยกันพร้อมกับอีเวนต์ของ Alonso และจะ above to the moon นะครับ ต้องเหนือกว่าหรือ beyond to the moon เลยก็ได้นะครับ หรือไปให้มากกว่านะครับ ต้องไปให้ได้มากกว่านะครับ แล้วผมหวังว่ามันจะไปได้มากกว่าร้อยนะครับร้อยบาทนะครับ อยากให้มากกว่าร้อยบาทเลยนะครับ ก็เก็งกำไรไว้ตั้งแต่ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะครับ ผมกะแล้วว่าอันเนี้ยมันต้องทำกำไรแน่ ดังนั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมด้วยกัน และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ เราหวังว่าพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Copycat.